สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเจดก็จะมาพูดนะคะเกี่ยวกับเรื่องท้องแตกลายหลังคลอดนะคะ เพราะว่ามีคุณแม่หลายๆคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ยตอนที่ท้องอยู่อะทาครีมตลอดเลยนะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกลาย แล้วพอคลอดออกมาปุ๊บเนี่ย มันดันมีรอยแตกลายขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ของเจดเนี่ยตอนท้องอะเจดก็ไม่แตกลาย ตอนที่หลังคลอดออกมาก็ไม่แตกลายนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็เหมือนจะแบบเฮ้ยไม่เชื่อกันหรืออะไรเงี้ย เจดก็เลยแบบว่าเฮ้ยวันนี้มาเปิดพุงให้ดูเลยนะคะว่าไม่ได้ท้องแตกลายจริงๆนะคะ ตอนนี้เลี้ยงลูกมาก็ประมาณลูกสาวได้1ขวบ1เดือนแล้วนะคะ น้องปินชา ก็เดี๋ยวเจดมาเปิดพุงให้ดูเนาะ เพราะว่าหลายๆคนกังวลค่ะว่าตอนที่ท้องอยู่เนี่ยก็คือไม่ได้แตกลายเนาะ ทาครีม แล้วพอหลังคลอดมาเนี่ย พุงมันเหี่ยวมากดำมากเลย มันจะกลับคืนสู่สภาพเดิมไหมนะคะ แล้วก็แบบรอยเส้นตรงกลางท้องอย่างเงี้ย คือมันเข้มมากเลย มันจะจางลงไหมอะไรเงี้ยนะคะ คือจะบอกทุกคนว่ามันสามารถจางหายได้เองนะ ตามธรรมชาติมันสามารถจางหายได้เอง เดี๋ยวจะเปิดพุงของเจดูนะคะว่า1ปีหลังคลอดพุงของเจสภาพเป็นยังไงนะคะ แต่เจขอพูดในคลิปนี้เลยว่าเจมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ เพราะว่าเจมีครีมทาท้องลายดีๆนะคะ มาฝากตัวนี้เลยเจดออแกนิก ถ้าใช้แล้วนะพุงจะขาวใสแบบเจดแน่นอนนะคะ มาดูพุงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจจะเปิดให้ดูนะคะ ขออนุญาตนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นสภาพจริงนะคะ คือเจดอะกินเยอะมาก เห็นไหมคะ อันนี้คือพุงด้านข้างนะ ตรงเนี้ยมันมีรอยนิดนึงนะ แต่ว่ามันจางใกล้จะหายแล้ว เจดก็ทาครีมตลอด เห็นไหมคะ ปกติถ้าเกิดท้องแตกลายเนี่ย มันจะแตกลายเป็นริ้วๆเลยนะ แต่ว่าของเจดนะไม่แตก อันนี้เป็นรอยที่รอยขอบกางเกงนั่งทับนะ เห็นไหม ไม่แตก นี่เป็นรอยกางเกงในนะ ไม่ใช่รอยแตกลายนะ เห็นไหม เนี่ย พุงก็ปกติ อันนี้โนรีทัชอะไรใดๆนะคะ นี่ไม่ใช่รอยแตกนะยู เห็นไหม ขยายเลย อันนี้คือไม่ได้แบบรีทัชอะไรใดๆเลย เห็นไหม รอยแตกอะไม่มี ไม่มีเลย ไอ้ความเหี่ยวก็ไม่มีนะคะ ไม่มีเลย ปกติด้านข้างเนี่ยมันก็จะแตกใช่ไหม แต่ว่าของเจดไม่แตกนะคะ คือสภาพผิวเนี่ย ปกติทุกอย่างเลย เนี่ยริ้วๆตรงเนี้ยใกล้จะหายละ นะคะ นี่ก็คือเป็น พุงหลังคลอด1ปีของเจดนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมีพุงสวยๆแบบนี้นะคะ ให้ใช้ครีมทาท้องลายนะ พอเริ่มรู้ว่าตั้งครรภ์เนี่ย ให้ใช้ครีมทาท้องลายเลยนะคะ เพราะว่าผิวเราเนี่ย มันจะต้องได้รับ การบำรุงที่ดีก่อน ให้เหมาะแก่การยืดขยายก่อนนะ มันถึงจะไม่แตกนะคะ สำคัญมากๆเลยนะ ใช้ไปเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าตั้งครรภ์เนี่ย ยันคลอดไปเลย หลังคลอดก็ยังต้องใช้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า มันจะเหี่ยวไง พอมันเหี่ยวฟึบลงไปนะ มันจะเกิดการ แตกแล้วก็แห้งมากๆ เพราะฉะนั้นครีมก็ยังต้องใช้ แล้วเจก็ใช้มาจนถึง ทุกวันนี้เลยนะคะ ก็โอเคค่ะ ผิวหน้าท้องเจด ดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อกัน แล้วก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยกลัวว่า เฮ้ย ผิวมันจะแตกเยอะ หรือว่าเฮ้ย เนี่ยพุงฉันมันเหี่ยวมากเลย เฮ้ย พุงฉันมันเต่งมากเลย มันจะแตกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ บำรุงค่ะ ถ้าสมมุติในเคสไหนหรือใครที่เอาไม่อยู่จริงๆ มันแตกแล้วจริงๆนะคะ หลังคลอดอะถึงไปใช้ เขาเรียกว่า อะไรนะ เรตินอลเอปะ ใช้ยาตัวนั้นนะทา รอยแดงของคุณน่ะจะหายไปนะคะ มันจะช่วยได้ แต่ในระหว่างที่ตั้งครรภ์น่ะ ไอ้เรตินอลเออะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอันตรายต่อ การตั้งครรภ์ อันตรายต่อลูกในครรภ์ของเรานะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะดูดซึมผ่านผิวหนังได้ เลยไม่ให้ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นครีมทาท้องลายนะคะ ที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่ในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ย จึงต้องออร์แกนิกนะคะ ปราศจากสารอันตราย เข้าใจไหม ปราศจากสารอันตราย พาราเบน แอลกอฮอล์ กลิ่นน้ำหอมอะไรใดๆ หรือสารอะไรใดๆเนี่ย คือห้ามมีในคนท้องเด็ดขาด เพราะมันจะส่งผล เข้าใจไหม ห้ามมี มันก็เลยต้องใช้เป็นครีมออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้เนี่ย ใครแพ้ท้องมากๆนะคะ ใช้ได้นะ เพราะว่ามันมี essential oil ของเปลือกเลมอนอยู่นะคะ มันจะทำช่วยให้คุณนะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ เอาไปใช้ดู ถ้าอยากมีผิวหน้าท้องดีๆแบบเจดนะคะ ผิวสวยจริงๆ ไม่มโนนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึง ดีดึงขออนุญาตนะคะทุกท่าน เห็นไหม อันนี้คือเจดอะสูง 160 นะคะ แล้วเจดอะ คือก่อนคลอดอะเจดน้ำหนักประมาณ 50 ใช่ไหม แล้วก็ก่อนคลอดอะเจด65 แล้วก็พอคลอดน้องออกไปทันทีน้ำหนักจะลงไป5โลนะเหลือ60แล้วพอให้นมลูกไป ได้3เดือนน่ะ แล้วทำสต็อกด้วยใช่ไหมน้ำหนักอ่ะมันก็ลงเยอะมากเลยมันลงมาเหลือ55แต่ตอนเนี้ยน้ำหนักเจดอะสวิงขึ้นมาที่60อีกแล้วนะเพราะว่าเจดกินไม่หยุดเลย เห็นไหมคะ พุงมันก็จะเนี่ย จะยืดขยายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขยายเห็นไหม เนี่ยไม่ได้รีทัชอะไรใดๆเลยนะเห็นไหมว่ามันไม่แตก แล้วผิวก็สวยมากเห็นไหม เอาไปใช้กัน ไม่จกตาใดๆเอาไปใช้กันนะคะเจดออแกนิกถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสั่งซื้อนะ เจดให้เลยนะคะราคา450 บาทแคปหน้าจอ คลิปนี้ไว้เลยนะคะเจดให้ในราคา50 บาท450 บาท ปกติจะขายอยู่ที่520 บาทนะทุกคน ไปซื้อมาตำถ้าไม่อยากแตกลายต้องไปซื้อมาตำส่วนใครที่แตกลายแล้ว ให้ทาครีมต่อไปเพื่อไม่ให้มีรอยเกิดขึ้นเยอะกว่าเดิมแล้วหลังคลอดอะคลอดน้องออกมาแล้วอะค่อยไปใช้ยาเรตินอลเอที่มันรักษารอยแตกที่มันตรงจุดแต่ช่วงระหว่างท้องเนี่ยอย่าไปใช้ บำรุงก่อนเข้าใจไหม ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย